สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2566 นะคะ เราพาเพื่อนๆ FC มาเที่ยวที่ตลาดสดสุรินทร์ เรื่องหอนาฬิกาเรามารีวิวร้านปลาท่องโก๋น้องก๊อปปลาท่องโก๋นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ เราพาเพื่อนๆ FC มาอยู่ที่ ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะ เยื้องหอนาฬิกานะคะเพื่อนๆ FC ตอนเช้าๆก็จะมีปลาท่องโก๋ร้อนๆนะคะ ทำใหม่ๆสดๆแล้วก็ทอดร้อนๆเลยนะคะ ขายในราคาปลีกส่งนะคะเพื่อน FC ก็อันนี้ทอดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดนะคะ เพราะว่ามีคนจองเรามาส่วนใหญ่จะมาไม่ทันแล้วนะคะ อันนี้น้องก็จะ ทำแล้วก็ทอดเลยนะคะ
โมงครึ่งครับ
ถึงโมงครึ่ง
ตี 3ถึงโมงครึ่ง
ตี 3ถึง
โมงครึ่ง
โมงครึ่งนะคะ ร้านน้องเปิดตี 3ถึงโมงครึ่งนะคะ ของน้องก็จะทำ นี่นะคะ
เต้าหู้ก็มีครับเต้าหู้
มีเต้าหู้ด้วยใช่ไหมคะ อ๋อร้านเต้าหู้นะใช่ไหม
ขายน้ำก็มี
มุกนะคะเพื่อนๆ FC ก็เขาก็แซวๆกันนะ
อันที่จริงครับเมียไล่หนีไป5-6 ปีแล้วผมได้หาเมียใหม่
ไม่หาไม่ได้
หาไม่ได้
นะคะนี่ครับเพื่อนๆน้องเขาก็ทอดร้อนๆให้เห็นเลยนะคะก็จะมีเป็นงาดำหรือ
ใส่งาดำ
ใส่งาดำ
ตอนใส่งาขาวด้วยอยู่มันเปลืองก็เลย
อ๋อนะคะก็เลยใส่งาดำใช่ไหม
ยอดเลยครับเจ้า
แต่ป้าว่างาดำน่ะ งาดำน่ะ หอมค่ะ เพราะมันจะดูแล้วก็เหมือนกับเม็ดมันใหญ่นะคะ
พี่ครับเอาไปสวนเจ้านี่สุดยอดเลยเขามาขอซื้อสูตร50,000
ชื่ออะไรลูก
ชื่อก๊อฟครับ
นี่นะคะ หน้าตาก๊อฟนะคะ น้องขายอยู่ตรงนี้ทุกวันนะคะ ข้างหอนาฬิกานะคะ
10 ปีครับ
10 ปีแล้วนะคะ FC นะคะ
20 ปีครับ
20 ปีอ๋อนะคะผม
เมียสามหลานเจ็ดครับเขาจะรวยได้ไหม
<laughs> ยังไม่รวย นะคะเพื่อน FC
เฮ้ยทอดในสี
เราอยู่ข้างหอนาฬิกานะคะเพื่อน
ทอดในสีสวยหน่อยเขาแต่ออกช่อง เออเขาชื่ออะไรปลาท่องโกอะไรขี้เหร่เลย
สวยค่ะ
นี่ไม่หล่อแต่อร่อย
ค่ะ หน้าตาไม่ดี
ไม่ปลาท่องโกไม่สวยแต่อร่อย
อ๋อแต่อร่อยนะคะเพื่อน
ไอ้ฉายานั่นไง
ใช้ยาเขาไม่หล่อแต่อร่อยนะคะ
ฉายาใต้ ไม่ฉายาไอ้ตาศักดิ์อะไรนะศักดิ์คอนเสิร์ต
อ๋อ
ไม่หล่อแต่อร่อย
ค่ะไม่หล่อ
ขึ้น
นะคะเพื่อน FC
มายังไม่ใต้ มีหลายอย่างครับมีซาลาเปาด้วยมีแบบใส่นมด้วยครับด้านนู้นนะครับ
อ๋อเหรอคะอันที่นั้นมีใส่นมใช่ไหมคะ
ป้าถ่ายไปเลย ครับแบบสี่เหลี่ยมจะเป็นใส่ไส้ครับ
อ๋อครับ
มีไส้นมกับไส้สังขยา
มีไส้นมกับไส้สังขยา และถ้าเราทำไส้นมนี่เราใส่แล้วค่อยทอดใช่ไหมคะ
ไม่ทอดเสร็จก็ไปตัดแล้วค่อยหยอด
อ๋อไปตัดแล้วก็หยอดใช่ไหมคะ
บางคนก็เข้าใจไงว่าหยอดก่อนให้ทอด
อ๋อครับผมครับนะคะเพื่อน เขาบอกว่าฉายา ไม่หล่อแต่อร่อยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าของน้องที่ทำเสร็จแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรา อันนี้นะคะเพื่อนก็จะเป็นตัว
ไม่ต้องเสกของ
น้องขายตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ2 บาทครับ
ตัวละ2 บาทนะ
ตัวใหญ่ละ5 บาท
ตัวใหญ่5 บาทนะคะเพื่อนๆน้องยังขาย2 บาทอยู่ข้างนอก2.50 บาท ข้างนอกตัวละ3 บาทครับบอกคู่ละ5 บาทนะอันนี้น้องยังขาย2 บาทอยู่นะคะเพื่อน FC
ราคาส่งก็7 ตัว 10
7 ต่อ 10
7 ตัว 10 บาท
7 ตัว 10 บาทว้าวเพื่อนๆ ขายเอา
ขายย่อยก็ตัวละ2
ขายย่อยตัวละ2 บาทนะคะ เราจะทานอะไรดี เรามีเงินอยู่ในเป๋าเนี่ยเหลืออยู่10 บาทเนี่ย เดี๋ยวเราต้องกินปลาท่องโก๋ร้อนๆฮะ อ๋อน้ำขิงน้ำพวกนี้ถุงละ5เต้าหู้แล้วครับเต้าหู้ก็5 บาท เต้าส่วน10 บาทเอา ขาย5 บาทกินอะไรเนาะ สงสารคนขายจัง โอ้ยังขาย5 บาทอยู่นะคะเพื่อน เนี่ย โอ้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 อ๋อ เอานะคะเพื่อนทีก็แวะมานะคะยังตรงหอนาฬิกานะคะของน้องก็ตัวละ2 บาทอยู่นะคะยังไม่แพง ยังไม่ขึ้นเหมือนที่อื่นนะคะที่อื่นจะคู่ละ5 บาทนะคะเพื่อนทีอันนี้ก็ แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้2 บาท นะคะยัง2 บาทของพี่เอาอันนี้เลยเอางา
เอากี่บาทจ๊ะ
เอา10 บาท เอาเลยค่ะยายไม่หนูให้โดนของนะไม่ได้โดนยายนะ
ขายไป
หนูทำ YouTube ค่ะแม่ ค่ะหนูทำช่อง YouTube ค่ะโดนแม่ได้ไหมล่ะ
เป็นไร
ค่ะโอ้ไม่เป็นไรเนาะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลยใช่ไหมค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ อันนี้คือแป้งที่น้องทำไว้นะคะเพื่อน น้องบอกว่า ถ้าใครหมดนี่ผมก็หยุดครับแม่ <laughs> อันนี้ลงกี่ชุดครับนี่
อันนี้ผมจะ
มี
ลงเป็นกองเนี่ย
ลงเป็นกอง
ประมาณ 15 โล
บอก
เราค่อยมาตัด
หมดกี่กองคะ วันหนึ่ง
ก็วันละ25 โลเนี่ย
25 โลใช่ครับ นะคะเพื่อน
ละโลเนี่ยครับ25
อ๋อเราใช้แป้งอะไรคะนี่
แป้งสาลี
แป้งสาลีนะคะ
ครับ
ทำให้เห็นจะๆเลยนะคะเพื่อนสิเห็นไหมคะ เนี่ยตัวละ2 บาท ทานจนคุ้มเลยนะคะ ครับ ทำได้คล่องมากเลย
ผมจะไม่เน้นสวยเท่าไหร่ครับ
20 ปี ไม่เน้นสวย
มาทำนี่
เน้นอร่อย
เน้นไม่หล่อแต่หล่อ
ไม่หล่อแต่อร่อยสโลแกนนะคะ ปลาท่องโกไม่หล่อแต่อร่อยนะคะข้างเยื้องหอนาฬิกานะคะเพื่อน โอ้เร็วมากเร็วมากเร็วมาก เนี่ย เห็นไหมคะ
รอบเย็นก็ขายนะครับรอบเย็นอยู่ตลาดนอก
ต้องมองไม่ทัน อ๋อรอบเย็นก็ขาย
หน้าร้านยาชาญวิทย์
อ๋อเหรอคะ
ผมจะมาค่ำหน่อย
ค่ำหน่อยใช่ไหม
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นนะคะ ตัวเล็กเอาใส่ถุงให้ป้า10 บาทเลยเด้อ ไปแล้ววะอ่ะเอาตังไปงั้น นี่อ่ะ
เห็นป้ามาเดินถ่ายไปว่าจะถามเนี่ย ถ่ายช่อง
นะคะเพื่อนเวลาทอดปลาท่องโกเขาก็จะ หยิบให้ติดกันใช่ไหม
ครับต้องประกบต้องแต้มน้ำก่อน
แต้มน้ำก่อนใช่ไหม อ๋อนะคะ
แต่ก่อนแต้มเนี่ยมันจะเสียเวลาผมก็เลยรูดเอาเลย
เดี๋ยวเวลาก็รูดเลยใช่ไหม
รูดเลย
ก็ทันสมัยแล้วเอ้ยรีบ
แต่ก่อนใช้ไม้ไผ่ครับ
ต้องใช้ไม้ไผ่
ไม้ไผ่มาแต้มทีละ5 ตัวมันจะเสียเวลาเมื่อยด้วย
ก็ช้าใช่ไหม
ใช้รูดเลย
ก็เลยต้อง
ใช้คู่การรูดเลย
นี่นะครับ ปลาท่องโก๋ไม่สวยแต่อร่อยไม่หล่อแต่อร่อยนะคะ <laughs> นี่ก็จะใส่ไส้เนาะ
ใช่
เอาทอดลงรอบสองแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะ ปิดคลิปรอบนี้นะคะหลังจากกระทะนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆก็แวะมาได้นะคะที่ตลาดเยี่ยงหอนาฬิกานะคะก็จะมีปลาท่องโกเห็นมีเจ้าเดียวเนาะตรงนี้ มีเจ้าเดียว
ข้างใน สองเจ้า
ข้างในสองเจ้านะคะ
ข้างนอก อันนี้ตลาดในอันนี้ตลาด
อันนี้ตลาดในก็เรียก
ตลาดนอก
อ๋อทางนู้นตลาดนอก ของน้องเขาเข้ามาช้าไม่เจอหรอกคะเพื่อนก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะเพื่อนตี 3ถึง7 โมงครึ่งนะคะ ก็ เอามา หน้ารถ
นี่เอาเส้นนี้ก็พอมั้ง
ไม่ต้องให้ตังค์ก็ได้
เส้นสอง
อยากโฆษณา น้ำจิ้มนะป้า
จ่ายแล้วค่ะจ่ายแล้วค่ะ
แถมต้องรู้ป้าแบบอยากให้ผมด้วย
ก็นี่ไงนายสอง เส้นสอง
เขาบอกว่ามาตลาดสุรินทร์ก็จะใจดีแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ย เขาจะมีน้ำใจให้กับ
สาขาสองก็มีนะครับอยู่หลัง
ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ครับผมสาขา 2อยู่หลังตึก
แต่แฟนไปขายอยู่หลังตึก
อ๋อเหรอคะ
ตลาดที่เราวิ่งไป
จ้ะจ้ะ มี2สาขาเนาะนายเนาะ ครับอยู่หลังตึก
ไอ้ตรงคาเฟ่
อ๋อ ตรงคาเท่นะคะเพื่อน เออ ป้าก็มาถ่ายคลิปในเมืองสุรินทร์เขาบอกคาเท่นะคิดถึงคาเท่ป้านึกว่าคาเท่ไม่มีนะ
แขนลงหนัง
อ๋อเหรอคะ
หนังตึกลูกเนี่ย
ทั้งตึกใช่ไหม
สามลูกเนี่ย
อ๋อซอยโรงหนังคาเท่นะคะเพื่อน นะคะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็พาเพื่อนๆ FC มา รีวิวร้าน ปลาท่องโกไม่หล่อแต่ไม่หล่อแต่อร่อยนะคะเพื่อนเยื้องหอนาฬิกานะคะแต่ก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะพอถูกใจในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การต้อนรับช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเราก็ขออวยพรให้กับทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะขอบคุณเจ้าของร้าน ร้านชื่ออะไรนะคะ
ก๊อปปลาท่องโก๋
น้องก๊อปปลาท่องโกนะคะที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ